สวัสดีครับ วันนี้เจอกับผมเช่นเคยนะครับ ดูความขยันของเขานะครับ ตั้งแต่เช้านะครับ ขนเกสรมามากนะครับ ดูนะครับ โอ้โห เยอะมากนะครับ ดูครับ ขนเกสรมาทุกตัวนะครับ โอ้โห ไม่รู้ไปเจอแหล่งอาหารอะไรนะครับ เกสรติดขามาทุกตัวนะครับ เห็นไหมครับ ความขยันรังนี้ไม่ต้องพูดถึงนะครับ ดูครับ เต็มหมดนะครับ เกสรนะครับ ดูครับ นี่ครับ โอ้โห ดูครับ ดูให้เป็นขวัญตานะครับ เกสรนะครับ ติดขามาทุกตัวนะครับ โอ้โห ขยันกันจริงๆ ครับ รังนี้ครับ ดูครับ นี่ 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 แย่งกันเข้ารูนะครับ เกสรติดขามาทุกตัวนะครับ ขยันกันตั้งแต่เช้านะครับ โอ้โห อะไรจะขนาดนั้น ดูครับ ไปเจอแหล่งอาหารนะ อะไรไม่รู้นะครับ เห็นไหมครับ เกสรติดขามาทุกตัวนะครับ เห็นไหมครับ นี่ก็คือความอุดมสมบูรณ์ของแหล่งอาหารนะครับ ดูใกล้ๆ ครับ เห็นไหมครับ เกสรติดขามาทุกตัวนะครับ โอ้โห เห็นไหมครับ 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 ขยันมากครับ โอ้โห เกสรอะไรไม่รู้ เหมือนกันหมด เดี๋ยวต้องตามดูแล้วว่าเป็นเกสรอะไร แย่งกันเข้ารังใหญ่นะ ได้แล้วครับ ไม่รบกวนเขาแล้วครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ